สวัสดีค่ะสวัสดีจ้าทักทายกันย้ำแรงจ้าย้ำกินข่าแรงจ้ามาเดี๋ยวจะได้กินข่าแรงน้ำกันเด้อจะไล่แป๋วไากินดอกให้พญายิ่กินคนเดียวจ้าเพราะว่าแป๋วกินตอนเที่ยงกับยายแล้วมือนีพญายญ่ได้ยังเมื่อที่จ้ายายเป็นเออันมือนีนหมู่บ้านแป๋วมีอันนั้นอ่าข้าจะสรองโบสถ์ไหมจ้ายายก็เลยเ แบะมาหาก็นเลยเอาข้าวต้มมาฝากลูกสาวนี่อยากให้ลูกสาวกินข้าวต้มมาสันวาข้าวต้มกับหนึ่งมันแก้วจ้ะแล้วก็ได้เนอกกินมาให้ข้าวเจเ้าเฮ็ดล่งทานหลายหลายจ้า oh. ก็ได้ได้แกงหมูแกงหมูแซนหมักไอียนซับป,ประรดแม่จ้าห <Okay. S 1> มักนัดแม่จ้านี่แกงหมูแล้วก็ผัดหมูใส่บักอื้อจ้ะนี่พ่อใหญ่ก็ี่กินนี่โอเคด่าสมัยมันเบ่ง Is no, that one not warm yet. I put it warm when uh, you eat in Oh you want me warm now? So what one am I having first then? Up to you. You avoid oh, this one you want first? I that one. Okay. You want me to put on a bowl for you? Yeah. <laughs> Quiet. What? Well, it seems that way, but I can't even see. It. แกงหมูนิ่มใส่บักนัดผายแอฟโคแปลว่ามันแกงแกงเขียวหวานกับบะแมนจ้ะแต่ว่ามันแกงเขียวหวานข้าวสับปูผู้หลงผู้หลงคนเขาเจ้าสิ่อื่นแจงขาหวานยังได้เนาะใส่แกะใส่บักนัดนะจ้ะแต่ว่าเสพแสบโพอินท่านี้ไอ้น้อยหนอยปลิ้บมีปลิบมีชาร์จสกจูส์คอมมอน เมิดถ <No>. mm ุยเลยมองรู้จ้ก a อาวอมดั c อินเนอร์มเนี่ยยนี้ฉัให้ินเซ็ตกลับกันเนี่ยป้ายยไอ้ข้าวปี่อคี่ยลน้เต็มจอเลยนะแันนี้นี่แปวบ่าหิวเขาแรงจ้ะแปลวสิกินข้าวต้มจ้า กวต้มนี่น่ะบ่แมนได้จากม้าตาลรงท่านได้จากาวต้มนี่ย้ายเป็นคนหอหอแล้วออกไปลงท่านจา้าแล้วแปลว่าเ็เอ้อ่มเอเว i ยแม่มันเปนย้าได้ t หมเอ t ดอ o m สฟ m ร y m o ม p e ็กแม่มามักดิดอันโก้ตูเดอะเทมโปลฟอร์กิฟอเวฟอร์พีโปลคัมตูเทมโปลกิฟฟร เทคเอาเบาเทนมินิทแม่มามซีโอ้ก่อนอันย้ายพันหอจ้าหลายคนก็มีคนมาหอหลายแปลว่าสิไปซอยก็บไ่ได้ดไปซอยจ้าไปปีโก no. no. ah. mm ้ไปานะพ่อน้องน้องแซ่บหจ้แซ่บหลายแซ่บหลายแม่มึงคือเหรน้อแม่มา bring from temple this one แม่มา make it นี่จ้าย้ายพอไปลงท่านจ้าได้เลยบิ๊กอ๋อ ไอ้ย้าหอไปลงท่านแปบ๊บเดียวจ้ะเบิร์นี่แล้วที่นี่แปลวอนได้ยังไปให้หาย้ายไปีิจ้าแปลก็เอาเสียพาแล้วก็ล่องเท้าเอาไปให้หาย,าย้าไปบริจาคคล้ายๆกว็ว่าข้าเจ้าผู้ใดมาใส่ผู้ใดใส่ได้ผู้ใดเนี่ยก็เอาไปนะจ้ะก็ได้ทําบุญถือว่าทําบุญเล็กๆ,ๆน้อยๆนะจ้ะเนาะก็ยกมือเสยหัวนะจ้ะนี่แต่ว่ามือนี่เป็นมอหมอ,ม,อ,ม,อมือหมอลรัจ้ะมือโฮมจ้ะไม่ได้ไปเบิ่งหมอนําน้ำ นไอ้จุดอะไรจุดเอน้หนูยังไม่กินไอ้แซนด์วิช ใสไ่ไอ้ไอ้มักมักนัดไหมจ้ะก็สิเห็นต่พัดเปรี้ยวหวานไปยังสิเนาะแต่ว so ่าอ so ันน oh. so ี้แก่อันาจยีนอีคอหัวชายเท้า d I like s <S it? Do I I don't know. This is shaped like a carrot. Do you mm hmm. remember ย yeah? อ mm ่ะ hmm. อันหัวชายเท้าไหมจาเขาเพันใส่หัวชาเท้าน้ แล้วก็ใส่บักนัดน้ำจ้ะแกงไส้หมูแซ่ mm. แบแซ่บหลายนะแซ่บหลายจ้ะแซ่บหลาย <laughs> <laughs> อันนี้ข้าวต้มยายหัว you know what i s today don't yeah Christmas Eve Eve hmm? Christmas Eve tomorrow oh yeah so today is Christmas Eve Eve I'm talking if watching watching family not about your eat, you You eat better are be watching. your ได้คริสต์มานะจ๊ะเาเดี๋ยวมื้ออื่นยังสิแม่ไคิสมาทุกคนเนาะนี่จ้ะยายเป็นไส่ซูแนวจ้ะแปลก็ได้ทั่วเหลืองไปให้ายจ้ะนี่ได้ทั่วเหลืองไส่ทั่วเหลืองไส่ทั่วไส่กล้วยหลายอย่างปนิเตะ looks like a b a วลูกชายก็ไปล y ฟต a ยุคแค a n ร can t h ทย can. When you can chew, I'm not talking. If tired. you can't chew, I'm from Lippe. No, if you can't chew, let me see. If the heart, you can't chew. I can eat it. That means it must be tight. It's empty. <laughs> it's amazing. <laughs> <Pineapple>. <laughs> you just pineapple and it's just gorgeous. Mm. ได้กล้วยได้กล้วยได้ข้าวต้มมาฝากแปลว่ามือหนียายเพิ่นมีธุระมาตลาดเพิ่นก็ได้ได้มากแล้วมาแล้วก็เฝ้าไปได้จา้าเพราะว่ายังเดี๋ยวสิปู่ศาสตร์พระท่านจะประสัญจ้า How many of them have you b o u t today? Uh, four now. How many's left? One. 1 n e No, quite a lot. f ไอข้ผมไป eat day ทานมาเสียเอานาเจ็บหนาวหนาวจ็บแทบที่แลมันี่ไว้ฮึแล้มันี่ไว้ร้อนจริงจ้เนายุนี้สติปเตโต้มันเจีวจ้ะมันเจีวหมันเจีวอันนี้คืออะไรสไปร์สตีมย่าสตีมยูวันเอ่อมีวอร์มเดไรต์ดะไรต์แล้วเนาะ Mm -hmm. Yeah. No. Right now. Mm -hmm. What's been? What is it You know what this is missing. What? And it's only me, being me. <clears throat> it's not really missing anything. Onion. onion. Big onion. I don't know, I've just got a taste for big onions lately. Do want to think? You one of I don't know. <laughs> I never eat meat uh, pie apple. I have sweet and sour, but I never eat that. I have that. Well, it's sweetened. Mm. Although some some may uh, <laughs> excuse me. Some pineapple sweet and some pineapple sour. So mm -hmm. sweet sour better. i mm -hmm. Don't know if there's such a thing. But to isn't it? Right. So your mum swapped some bananas for this. Mm? Well basically everyone takes food to the temple and you can just help yourself count it. Yeah. Tell Yeah. me when you come back. ับมาสังเกตด้วยจ้าว่าแป๋วอยู่ในสุดนอนเด้ออาบน้ำแล้วใส่สุดนอนเรียบร้อยจ้ะเตรียมตัวจะเข้านอนกินข้าวแล้วก็จะเข้านอนนอนอย่างนอนเบิ้งหนังจ้ะนอนเบิ้งหนังก่อนสิหลับนี่ไอ้

Can I say that about my dad first? Yeah. You know when you go to temple, you pick up and you like a soy d a o yeah. We we pay เจ้ามัจจิบ to pick up the bowl, the bowl and it i v e you t h e m e m b e r the number like keep yeah. My dad got fun. Fun. A fun. A big fun. Yeah. r e m e m b g r today. จ้าพัน soy down ได้พันล้มจ้าอ่าได้พันลม เดี๋ยวยังอีกเนาะบานนี่ได้สาสตร์ดามัสไอ้เดี๋ยวยังอีกเนาะมีเดดรางวัลมีเดดรางวันดีๆจ้าตาพันได้ I know why he <ม> didn't bring them. Why? He's wrapping them up. <laughs> He's gonna bring them on the c o m i n We haven't got. Oh, we have got chimney actually. We've got chimney. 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 Mm h <laughs> m ว Mm. Yeah. Enough, not? <laughs> Man, bagel, I kiss my knock and up. I don't want to worry everyone. Why are you not put in the light in there and you can see it? Then? I don't wanna worry everyone. What? But the room are going round. Mm -hmm. Excuse me. In a minute. Mm -hmm. It's Santa Claus. Saint Nick, Father Christmas, whatever you want to call him, he's coming to Thailand, but he's got to go in quarantine for two weeks, so Christmas is actually being celebrated on the 9th <laughs> of January. He's got to go and stay in a five-star hotel. Where did you he reckon he's going to go? I don't know. One of, one of the beach resorts. So if anyone sees a fellow walking around with a big white beard. ป็นยัยเพื่อนว่าพอดีมงสีไปจากสีคริส well, mm hmm. ร์มาสแล้มาส่ป้าใหญเพื่อนว่าคริสต์มาสอาจจะฉลองวันที่เก้าด้วค่ะเด้อเพราะว่าอย่างวันที่จะสั้นตามาหอดเมืองไทยแล้วก็จะไปกักตัวกักไปกักตัวไสบสี่มือจังสิได้ไปแกะของขวัญนะจ้า How much is in there? Is that one? That's not one portion, is it? Be serious, it's not. It's more than one portion. จ <No. S 2> mm ับจับ you want me to keep your one potato? Two potatoes, three potatoes, four? Eh, yeah, probably. I don't know. Let's see how we get on with this. You yeah, only yeah, there's no more room. I don't know. And this is? Mm -hmm. Big pumpkin. Mm -hmm. I need to put some pineapple in this. <laughs> what? On you. Why not? Mm hmm. So, one one, nice. I keep them for you here. It's quite nice. Very very nice. Uh, pure All for you already. And bit the top of it. I'm just trying. try. Is it nice or not nice? So that nice. So that why. The anda you gorilla chai van bite and you got you say you got fold that. You say you say you some. New gorilla. You eat two bowl that, right? You say, "Oh, I'm full. I'll try a bit." Hmm. Yeah, okay. Siap. กินเข่าสองสามจานเป็นตะอ,อ้วนบ่จ้าแต่ว่ากับโบอ้วนเพราะว่าะยังเคดงานตลอดลน,อน่าจะนอบาลห้าห่อนพร้อมจ้าแดดเฮียตแต่เฮียต Sorry, แตนก็เลยบ,บ<ร>่อ้วนปกติแล้วผู้ใหญ่ก็บไม่ได้อ้วนไปนัน่นเลยจา้าเพิ่นเป็นคนผอมเนาะผอ,อ,อมแบบที่นี่เพิ่นกับเป็นคนมาดืมมมด่มขันสมุนดืม่มกับสิลงพุ่งแน่นน,นิดนึงแหละแต่ว่าก็บไม่ค่อยดื่มไปนั่นปีนี้มาอยู่เมืองไทยผอมลงกว่าเก่าเพราะยังเคสงานตลอดสดชื่นเฉย จะมีเผ็ด spicy อ uh, yeah, uh ่ะแกเอ่อมารื่องน้นก็ uh sí ัเพชระว่เด็กินมากกินจะมากกินเพือนยยเพื่นกินเพชได้เนาะจะเนาะน้ำเย็นเนี่จ้กินน้ำเชื่อใจว่าเป็นน้ำ ask people, is it a me thing? <laughs> right. Is it a meeting that gets my marathon nose when I eat pet it, or is it normal? You don't really get it, do you? No. Why do I always seem to get it? I didn't use to get it. I always American. got it in England. I never got it, Maybe it's because it's freezing. no that can be that cold tonight. We're talking too much. I can't explain you tell me to ask someone and I've only forgot what you just tell me to ask. Do you? <laughs> what are you going on about now? The reason why I'm eating on my own. Don't I keep I'll keep you one, okay? No, I got something to Mind a bit. Well, I'm not <laughs> after eating on my own, am I? Yeah, you know. The reason why I'm having an me, me, evening meal on uh -huh, my own, uh -huh. yeah, I've been working hard. Yeah, you're working hard, I know. And I've got to do four sunsets. Mm -hmm. you're not done though? Really Come back in about 15 years, it may be finished. <laughs> Obviously, so it's not done. Nothing's ever going to be done. Mm.

Hvad er det okay. Sep. Sep sep. Mea yeah, sep he yang mea. Macam nak kaji mana tu? Hmm. Hmm. No, my mom make it. Af en the er det Hvis munden man det I'm Go on, go for it. Why not? Because you want to eat me ditty little <laughs> pinchy winsy teeny weeny pudding. <laughs> mm -hmm. Can I put that one Why didn't you eat that instead of eating your pudding? ยายเป็นหอบันนี้ก็มีคนมาหอซอยเยอะจ่ายไอ้เท่งเงินไอย้ยายนิดเท่งเงินยานนย,ายาควนบอกมาหอซอยแล้วที่นี่ก็หลายคนอยู่ทิงเอาใบตองมาห้อมแล้วก็เอากล้วยมาห้อมจ่าแล้วก็หอไป ยายเพิ่นก็เอาไปลงทานยายว่าเอาไปบ่โดนจักเม็ดว่าสั่นว่าตั้งโต๊ะบ่ทันพอ10นาทีอยู่เบิดว่าสั่นว่าพอไปหลายเติบเพิ่เจ้าเบื่อเป็นห้องเล็กหน่อยเด้แล้วก็เอาเสียผ้าแล้วก็เอาขนเสียผ้าให้น้าแล้วก็รองเท้ารองเท้าเล็กน้อยนําที่แรกแปลว่าสิ่งนี้ล่ะม่านรีวิวขายก็เลยว่าเอาไปแต่ว่ารองเท้าผู้ใหญ่ก็แปลว่าได้ให้ยายเอาไปจ้าเพราะมันหลายแล้วมันก็หนักแต่ที่นี่เอาตาของเล็กน้อยไป เอาไปแล้วก็เอาเสียผ้าไปน้ำเสียกันหนาวเสียนี่เนาะก็ยากกับว่าเอาเบิดอยู่วาซานวาเบิ้ลวาซานวาหอดบ่เหลือวาซานวาคนก็เอาไปเห็นเอาไปแล้วคนก็เห็นคนใส่ดีใจจ้าดีใจแล้วก็เลือกทีแบบว่าบันนอกบันนอกใส่เนาะบอมเบนว่าเอาไปแบบซุ่มสุดงามๆแจกสีแจกสีเลยจ้าบ่ได้เอาไปอนุซุ่มนั่นไปจ้าก็เอากเะาก็รูจักสถานการณ์เนาะคนไปก็ถือว่า ได้บุญน้ำมิจจาได้บุญน้ำเนาะเขาเฮ็ดยังเข้าบริจาคยังคำบริจาค้วยคิดใจเขาก็ได้บุญเหมดอ,อ๋อแล้วแป๊วก็เอากุ้งจอมกับน้ำพริกไปด้วยค่ะนี่หยายเอาไปาใส่ลงท่าใส่ใคลายๆก็ลงท่านนะจ้นะเนาะนี่เอาบอนน้ำพริกไปน้ำแล้วก็กุ้งจอมไปน้ำจ้ะคนไปหยา,ยายเอาไปเอาไปแจกเอาไปอันนน,นั้ี่เห็นคนได้กินได้ซิมจ้ะ I lie, That's actually what you've just said. You only to go to bed. Yet. But I want to go to bed before midnight, so I'm not asking. Come on, come on, don't you? I can tell you. No, you're yeah. I haven't got time. My mom make this. Also, I keep uh, what a clothes I got and shoes for my mom to keep away to keep for people. That's what yes, I'm <laughs> And... Ow! Why don't you give me some why don't you, why don't you give me some clothes and shoes? Yeah. Excuse me, if you cared to look back about four years ago while we were doing the video, have a guess what's easier to add on? when you buy no no one you were purchasing all them clothes um, and we salad i i never i never cottoned on that i did not keep the big side because i because know because you got it. none i didn't <laughs> cotton on that nothing you would buy buying was gonna fit me no i know i know i, I know now mm -hmm. supplies ที่นี่ซีซิมกะต้มกับมันแก้วิสมันเฟิร์ดนละอ่อ oh. อ๋อนวี่บกเคนนเปนหคนเห็ดลงทานลใหหลายจ้ะ เจ้าจัดสรองโบสถ์เนาะใหญ่จัดใหญ่แช่ตะกรกแช่ฉีนยืนให้เห็นที่เจสันถอยด้วยเฟสอีกด้วยก็ยังยังยังยัยเอตบุปคุณจะตบหนทดูไม่ก็จะอยู่กินอีกแล้ตบจูบเลยเอา You no, know, when you go to a restaurant mm -hmm. and you finish your main course, mm -hmm. and someone doesn't stick the button in your face instantly. Yeah. you, know, you got to give your, you We've know, got 22 minutes now. God. Pause, fast forward. Just one Mae gwrm mwyn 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 That is gorgeous, but it mm -hmm. just needs some ice cream. That is a treat from the when I baby when we have that for after we eat. Oh, amazing! You can remember that far back. Yeah. That's what <laughs> I find amazing. <laughs> Why? Because I can ask you to do something, and within five ten minutes, <laughs> you, you don't do it because you can't remember oh yeah sorry of course you can remember it's food it's your belly yeah you remember uh-huh what you think can eat no you can eat oh no way you uh, on me which one's that one Did your mum make several? my mum make uh this one is half lot. Like, Yellow bean, you like yellow bean, <coughs> banana, pumpkin, <coughs> rice. So, No, it makes it the same one. All in. Yeah, all of yeah. Ice cream, not Sorry, this is going to be nice soon with ice cream, I think. Isn't it? Yeah. Mm. พุด ice cream. ดิ <any> มิไอติมจ้าส่งด่วนค่ะส่งด่วน <laughs> ส่งด่วนไอซครีมส่งด่วนนี่มันรักคือหลายเรื่องใช่ป่ะหยากไหมก็ใช่

อพพายจ้าหรือไม่ก็ไอศครีม่ะแต่ว่าอยู่บานเท่านี่คิดว่าจะซื้อมีอะไเนาะจ้ะเนาะยูนน้ำห่างยิ่งๆก็จะมีเนาะจ้า nice, nice course, ice c r e a ีที่ดบนไอศครีมแซ่บ nice เนอะ obviously I gotta say that what is t i s gorgeous Saint shirt demande เสียงรถอ่อยได้ยินป่ะจะได้ยินเสียงรถอ้อยบาอืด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 นี่แรมสะซ่าอ้แม่แรถชุากัะเครนโอ๊ยสิอ๋อรถคีบจ้ารถคีบจะไดคราฟอร์ดชุกับเครนกูฟุตอันอันสักเย้นี่ชุกับเครนด้ไหมจ๊ะ โอเคจ้าเพื ia, lighting, reforms, ่อแป๊บเดียวสิไก่สิเครื่องเครื่องแล้วยังไงก็ขอพุดดยเลาด้จ้าเด้อน้าสดๆมาเลยนะนี่นะคือจมันอนี่นี่าป่าวเหรอ What's going on? What's g o i n Turn it off now. I'm not ready. Have you stopped talking to me? Have you finished now? <laughs> What? ก hey ็ได้ t u n i off จับบาสซะเอะบาย